สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้องซึ่งเยาบ่ได้เฮ็ดมาโดนเติบค่ะพี่น้องนะคะ เมนูวันนี้จะพามาทำไข่ยัดไส้ค่ะพี่น้องนะคะ ไข่ยัดไส้เยามีหยังแหน่มาเบิ่งกันค่ะ อย่างแรกค่ะ คือมะเขือเทศค่ะ จะใช้เป็นท้อหรือว่าสีดาก็ได้ค่ะ พี่น้องได้เบิดค่ะ แครอทหั่นเต๋าค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ คือมันแก้วค่ะ พี่น้องต้องมีนะคะ ไข่ยัดไส้บ่ซั้นบ่แซ่บค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ กระเทียมสับ หมูสับ แล้วก็ไข่ไก่3ฟองนะคะ ไข่ไก่3ฟองนี้เราจะทำทีละฟองนะคะ พี่น้อง เพราะว่าบ่ต้องการให้ไข่หนานะคะ ให้ไข่บางๆค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ อันนี้คือต้นหอมค่ะพี่น้อง เรามาผัดไส้กันก่อนเลยค่ะนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มด้วยค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมลงไปผัดให้เหลืองหอมค่ะ แล้วเดี๋ยวปิดกระจกก่อนแป๊บนึงค่ะพี่น้องนะคะ กระเทียมนี่เอาให้เหลืองเลยนะจ๊ะพี่น้อง มันค่อยสิหอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะ ใส่นะคะ แครอทลงไปค่ะ ตามด้วยมันแก้วค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ อันนี้คือสูตรของเยาเลยค่ะพี่น้องนะคะ บางคนมันจะเอาหมูลงไปผัดก่อนนะคะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่มักเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเยานี้จะเอาผักลงก่อน เพราะว่าอยู่นี่เขาจะกินผักแบบสุกนะคะพี่น้อง ผัดให้สุกก่อน ถ้าเราเอาหมูลงก่อนนะคะพี่น้อง มันจะทำให้หมูเราแข็งเกินไปกว่าเราจะผัดสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ผักเราสุก พอผักเราเริ่มสุกค่ะ ใส่หมูสับลงไปรวนค่ะนะคะ หมูสับก็ให้กะเอาคือเก่าค่ะ มักมากมักหน่อยนะคะ มักจั่งใดก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากรวนหมูเริ่มสุกค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ จากนั้นปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อยู่นี่เขาเจ้ากินหวานเด้อค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายพี่น้องสามารถปรับเอาเด้อค่ะ บ่ต้องทำแบบเหย้าก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป กะเอาเลยค่ะ นะคะ และที่สำคัญค่ะ ใส่น้ำส้มค่ะ สายชู ลงไป จะกะใส่ถ้วยละค่ะ นะคะ ก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม หลังจากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ นะคะ บ่ต้องเติมหยังอีกเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำสิแห้งนะคะ น้ำที่อยู่ในผักนี่สิแห้งนะคะ พี่น้อง แล้วค่อยเอามายัดไส้นะคะ วิธีเฮ็ดไส้เหย้าเฮ็ดแบบรวบรัดเนี่ยค่ะ พี่น้องนะคะ บ่ค่อยละเอียดปานใดนะคะ ถ้าละเอียดอีหลีจะให้เบิ่งฮอดตอนเคี่ยวตอนหยังนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเหย้าจะไปพาไปเฮ็ดวิธีห่อไส้นำเด้อค่ะ พี่น้อง บ่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปค่ะ เหย้าก็เลยจะรวบรัดนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเกือบเต็มคลิปแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ พี่น้องก็ถ่ายทอดมาให้เห็นให้เบิดนะคะ บ่มีหยังว่าปิดใส่หลังไมค์นะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้น้ำแห้งเลยค่ะ พี่น้อง ถ้าน้ำบ่แห้งนะ เฮาบ่สามารถที่จะมาห่อไส้ได้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ พี่น้อง หลังจากเหย้าผัดไส้จนแห้งแล้วนะคะ ไส้ของไข่ยัดไส้ค่ะ ทีนี้เราจะมาห่อไข่กันค่ะ พี่น้องนะคะ เคล็ดลับค่ะ บ่ให้ไข่มันติดกระทะค่ะ นี่ค่ะ ให้ควันขึ้นแบบนี้เลยค่ะ พี่น้อง ตั้งให้กระทะร้อนอีหลีค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันนี่ใส่แค่เคลือบๆ เด้อค่ะ พี่น้อง ที่เหลือเทออกค่ะนะคะ ถ้าใส่ให้มีน้ำมันบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นไข่เจียวเด้อค่ะ จากนั้นค่ะ ต่อยไข่ใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ไปหนึ่งฟอง พี่น้องแนมเห็นบ่ อย่าเฮ็ดข้างขวานะคะ หลังจากนั้นเอาส้อมตีไข่ให้พอแตกค่ะ นี่ค่ะ เป็นหยังคือเฮ็ดเทื่อละฟอง เพราะว่าเฮาบ่ต้องการเฮ็ดไข่ใหญ่นะคะ พี่น้อง ทำเป็นห่อเล็กๆ กินเฉพาะคนนะคะ พี่น้องนะคะ เหย้าก็เลยเฮ็ดเทื่อละฟองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้ไข่อย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เทน้ำมันออกให้หมดอีกค่ะ ปิดไฟค่ะ เป็นหยังคือต้องปิดไฟ หนึ่ง จะเฮ็ดให้ไข่เฮาบ่กระด้าง เวลาเฮาใส่ลงไปสิค่ะ เพราะว่าความร้อนมันไม่แรงเกินไปนะคะ ไข่เฮาก็สิอ่อนๆ นุ่มๆ นะคะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ รอให้ไข่สุกแล้วก็ข้างล่างเหลืองค่ะ พี่น้องนะคะ ค่อยเอาไส้ใหญ่ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตักไส้ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้กะเอาค่ะพี่น้องว่าไข่หนึ่งฟองไส้เราจะห่อได้ประมาณไหนนะคะ ถ้าใส่หลายมันก็จะทะลักนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้แซะนะคะ ถ้าไข่มันสุกแท้แน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ มันจะร่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือกระทะเฮาต้องฮ้อนจนควันขึ้นค่ะพี่น้อง รับรองว่าไม่มีติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ ร่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ปิดไฟค่ะ ปิดไฟที่เตาแก๊สเพื่อไม่ให้ไข่เราสุกเกินไปแล้วก็กระด้างเกินไปนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กน้อยสำหรับที่เยาเคยเฮ็ดนะคะ แล้วมันแซ่บบอกต่อค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ พับลงไปค่ะ สิฮ้อนแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ บางคนอาจจะบ่ชินนะคะ กับความร้อนของเตา ก็ระวังนิดนึงค่ะ แขนเยาอาจจะบังแน่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังพอดีนะคะ ไข่หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ วิธีค่ะพี่น้องที่เฮาจะออกจั่งใดบ่ให้ไข่มันแตกมันแหลงนะคะ พี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วิธีค่ะ เพื่อไม่ให้ไข่เราแตกนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็จะได้ไข่ยัดไส้นะคะ พี่น้องที่สวยงาม แล้ววิธีเอาออกจากเตาจากกระทะนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาขอเฮ็ดอีกลูกหนึ่งค่ะ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ พี่น้อง เมนูอาหารไทยง่ายๆค่ะ ไข่ยัดไส้ค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ไข่ไก่อย่างละหนึ่งฟองเองเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วความหนาของไข่ค่ะ พี่น้องจะไม่หนามากค่ะ ตัวไข่จะนุ่มน่ากินนะคะ บวกกับรสชาติของไส้ค่ะ พี่น้อง ความใส่ไข่ยัดไส้มันจะมีความเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ของเยานี่จะเน้นเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มตามทีหลังนะคะ แต่หวานนี่หวานอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของเด้อค่ะ บ่มักหวานก็ใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะที่เยาใส่ให้เบิ่งตอนแรกนะคะ หรือว่าถ้ามักแบบรสชาติแบบเยาก็สามารถเพิ่มได้อีกครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 2 ช้อนชาก็ได้แล้วแต่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับผักชีนะคะ พี่น้องจะกินคู่กับผักชีก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้เยาเปิดให้เบิ่งข้างในค่ะ พี่น้องนะคะ ในตัวไส้นะคะ ที่ผัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ บ่แนะนำว่าให้เฮ็ดไข่หนาเด้อค่ะพี่น้อง มันสิบ่แซ่บเลยค่ะ แล้วมันจะแข็งนะคะ ไข่หนึ่งฟองต่อหนึ่งลูกนี่โอเคเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ เป็นเมนูอาหารไทยที่เยาบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ไข่ยัดไส้หอมๆยั่วๆจ้า